จิ้งจอก3ตัวมันไม่ใช่คำตอบ
เออ
<chuckles>
เราจะเป็นผ่านพิภพทะเลทราย
เอาล่ะ เจอ quest รับ quest ให้ ไปทำซะ
เฮ้ยเออทำ quest ไหว้พอดีเลย
เหี้ยอ้าวไอ้เหี้ยของหายไปทั้งหมดเนี่ยกูว่ามันจะเก็บอยู่นะเมื่อกี้
เมื่อกี้ปืนม่วงไงพี่คิดว่าปอนไม่ใช้หรอก
เอาล่ะ
ใช่ปะ
ตอนนี้ยังไม่มีวุ้นสักอันเลย
ใช่เหรอ
ใช่ว่าจะหยิบมาใช้ก่อนเมื่อกี้
เต่าวะ
โอเคได้แล้ว เศร้าเหมือนกัน
อุ้ย
<laughs>
อุ้ยอ่ะ นี่
อยากได้ skill เทพสักอันหนึ่งน่าจะช่วยได้นะต้นเกม
อยากได้สัก20 อัน
เนี่ย แล้วคู่ม่วง
เก็บผงเยอะๆเลย ผงจำเป็นมาก <chuckles> เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
หมายถึงศัตรูมาแล้ว
ใครมาดิสอ่ะ
เฮ้ย จะมีใครอะต้าไง
อ๋อ โอ้โหแม่งในใจดิคิดแล้วนะ
เอาเลย
อ่ะ
อ้าว
ถ้าบอกไม่คุยด้วย
ตาบอกไม่เอาไม่คุยด้วยแล้วพวกพี่เดาผิด
no สน คิดว่ามันจะไปเกิดกับใคร
น่าจะเกิดกับไอ้เวย จากประสบการณ์ส่วนตัว
อืม
ทำไมเป็นกูล่ะ
เพราะว่าบอทละเอียดยากเนี่ยมันเกิดทีนึงมันมาทีละ2ตี3ตีเลยนะ
โอ้ยอีกแค่สามกอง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 
ไปตีระฆังอ่ะ แจ๊ะเนี่ย
นี่ไงเรียบร้อย
เกิดกับใครเอ่ย
ไม่รู้
มันอยู่แถวปอนนั่นน่ะ
โอ้ my god
บอลเอาเลย1-3 ตึง
นั่นน่ะ
ยังไม่เห็นเลย
น่ะอยู่ตรงนั้นน่ะน่ะปิงแล้ว
อ๋อแต่ปอนออกมาทางนี้แล้วอะ เมืองนี้สิ่งกีดขวางมันเยอะไงไม่ค่อยโล่งมันเลยยังมาหาเราไม่ถึงตัว <chuckles>
เยี่ยมภารกิจเหลืออีกทีเดียว ทีเดียวไอ้สัตว์ขอทีเดียว ขออันเดียวอะของเหี้ยของอะไรก็ได้เอามา เออเสร็จแล้ว
แม่งแล้วมึงบอกแล้วมึงเปิดกองตอนกูทำ quest เสร็จพอดีกูก็ไม่รู้ว่า quest อะไรมึงเสร็จด้วยนะ
ตอนนี้ปอนอยู่ไหนก็ไม่รู้นะปอนวิ่งไปเรื่อยเลยตอนนี้
ไม่เป็น พี่ก็วิ่งเรื่อยๆเหมือนกัน อยู่กับจิ้งจอกสาวสองคนรู้สึกเหมือนเปิดฮาเลม
เฮ้ย
ไอ้หน้าโหด
อยู่ไหน
เฮ้ย
ไม่เจอพวกมันแล้วว่ะพวกมันน่าจะอยู่นอกระยะ
นอกระยะวะ
พวกบอทมันจะไม่ค่อยตามนะถ้าไกลเกิน
อย่างนั้นเหรอ
ใช่
อุ้ยดาบราชีม่วง
เอาว่ะเราได้มีเวลาฟาร์มสักหน่อยก็ยังดี
เฮียเราได้ฟาร์มทุกคน
<chuckles> เออเราได้ฟาร์มแล้วว่ะดีใจว่ะ นี่สินะสิ่งที่เรียกว่าฟาร์มว่ะ
เราไปได้สัมผัสกับ ไอทิวสลาและการฟาร์มเป็นไอต้นเกมมาสองตาติดรู้สึกท้อแท้
อย่างน้อยเราก็มีเกาะฟ้าเกาะม่วงแล้วว่ะ
อืม
ตึงตึง ตึง
อยู่ในวงเลยนะไม่ต้องเหนื่อยเลยนะ
ไอ้ตี้ที่มันหาปอนเนี่ยมันน่าจะเดินติดคืออยู่ตรงแถวราคางานเก่า
ติดเขือ อ้าว ปอนขโมยมีคนขโมย
ใช้จ่ายสักหน่อย
โหย น้อง <chuckles> คำว่าโถงปอนเนี่ยมันแบบมันโถงอะ <laughs>
วาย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 ทำไม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป็นกูล่ะ
เฮ้ยเว้ยโดนเว้ยโดนแล้วเว้ยโดนแล้ว
ทำไมเป็นกูล่ะ
กูมาแล้วเว้ย กูมาแล้วเว้ย
ไอ้
เอาเหี้ยกดผิดนึกว่า เอาไปก่อน
โอ้
ไม่
เอ้ายังไม่โดนโดนใครอ่ะ
ไม่ตามไปเน็ก ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้ววะ
อ๋ออยู่นี่ ไปไหนไปไหนไม่ต้องลงไปไม่ต้องขึ้นไป อยู่กับพวกกูนี่แหละ
ไรเดอร์คิก
นี่แหละไปเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เพื่อนมันมาแล้ว
โอ้ กูมึงไอ้เน็กมึงรู้ไม่พักเลยแก
ใจเย็นดิเพื่อนติดรูทอยู่อ่ะโอ้ เฮ้ยมันหลบพลังทรายกูได้ ไรเดอร์คิก โอ้โห โอ้โห
ปองแปงปองแปงปองแปง
แป้งป่องแป้งแป้งป่อง
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ถึง <laughs> ระยะไม่ถึง
ไอ้เกียร์มาอีกแล้ว
มาแล้วเหรอ กูต่อเลย
มาอีกแล้วมาอีกตี
ต่อเลยละกัน
ไอ้เกียร์สองตีสองตี
ปล่อยให้บอทมันบวกก่อนปะปล่อยบอทบวกก่อนปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปล่อยบอทบวกกันก่อนนะ
โอเค เออ
เอาของก่อนเอาของโอเค
ใจเย็นเน็กใจเย็นเน็กเน็กใจเย็น
กูจะเย็นกูจะเย็นตลอดเพื่อน
มาพร้อมเข้า ตัวไหนว่ามา
เอาเลย
เอาตัวขวาก่อนเลยแล้วกัน
จัดไป
เฮ้ยนั่นแหละ
ตาย
เอ้ย
นั่นแหละป้อนว่าโดดกูโดน
เอ้ย
ตาย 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 กูตาย เอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไปไหนวะ โอ้โหโอ้โห
เอาจี้เอาจี้
โอ้
เอามันเอามันมันหนีมันหนีมันหนี
เอาไม่โดน ไปไหน
เออ
โอ้
เออ เหลือตัวนึง
โอ้
โอ้มาอีกตี
ตัวไอ้เชี่ยตีอื่นมาเพิ่มแล้วมันตีมาเพิ่ม
เออ กูตาย
โอ้
อยู่ไหน
เน็ก
ยิงทะลุแม่งตรงนี้แหละอุ้ยนี่มันตกใจหมด
โอ้โห เอาเลย
ว้า
เร็วเร็วเร็วปอนเร็วเราต้องไปช่วยเวย ไหนดูสิใครมันกล้าอะไรวะ
เอาอันติไปกิน
เออ
ตายตายตาย
ว้า กูตาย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 
ช่วยแล้วทุกคนโอ้ยยันโดนผีซ้ายใครเนี่ย
พายุสายพี่เองมันไม่โดนเพื่อน
อ๋อเหรอตกใจหมด
โอ้โหยังไม่หมดยังไม่หมดทุกคน
ยังอีก
อย่าเพิ่งอ้า
กำลังไปกำลังไป
โอ้ ยมาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล
กูตายกูตาย ตาย
ไอ้เหี้ย ทำอะไร
เออ
เฮ้ยไปไหน
เอาไอ้เหี้ยนั่นสักทีดิ
เออ
ตายตายโอ้ย
เออ โอ้ สภาพแม่งแบบทุลักทุเลเจอ
โอ้ อาวุธพังแล้วพังอีกอะพังจนแบบไม่เหลือชิ้นดีอะ
ได้ยินอยู่คำเดียวกูตายกูตายกูตาย
กูตาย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 แล้ว
แล้วทำไมพวกมันพกมาแต่เลือดแต่ว่า
เฮ้ย เดี๋ยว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 มึง
โอ้มาอีกแล้ว
โอ้ my god ไม่ได้หนีไม่ได้หนี
ไอ้ เหี้ยแล้วตัวไหน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงขอเวลาดูก่อน
ยังไง
อุ๊บ กูถอย
ขอ ขอ
เติมกรอบแป๊บ
อุ้ยเชี่ยอุ้ย
อุ๊บ มาหาเพื่อนแล้วโอ้โหอยู่กับเพื่อนก็ไม่ได้ปลอดภัยเลย
โอ้ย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 ไอ้เหี้ย ทำไมแรงจังอะ
อืมอืม อืม
โอ้โอ้ไม่เหี้ยธนู
เออ
เออ
ธนูไอ้สัตว์
มืออยู่ไหนมืออยู่ไหน
ไอ้เหี้ยอ้อมีตีมามีตีมา
ไม่ใช่อีกตีหรอกมาอยู่มานานแล้วเพื่อนแค่มาไล่กูเฉย อืม
ไม่มันมีอีก
เออตายเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
มันมีอีกสามตีไอ้นี่เนี่ย
มาแล้วตีใหม่มาแล้ว
มันมีอีกตีถือธนูทุกคนเลยอ่ะ
โอ้โห
ว้า
โอ้
โอ้ย ทำอะไร
อืม
โอ้
เออ Rider Kick
อะไร เว้ยแม่งโดนลุมโซมตรงนั้นนะ
มาช่วยแล้วเว้ย
ถึงก็ต้อง
Rider Kick
เออ เหนื่อยว่ะ
ออกออก
ใช้ได้เด้
แม่งเอ้ย
ตรงนี้มีศพด้วย
ผงกูตอนแรกอื้อซ่าเลยตอนนี้หมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ฟางผงไว้ทุกคนมันจำเป็นต้องใช้
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว
เอาแค่เหรอ
มึงเปิดอติเลยกูเลย
ไหนไหน โอ้โหที่อันนี้คนชัวร์บอทปกติบอทไม่เปิดตี
ไอ้เหี้ย
หนีทุกคนหนีเอาตัวรอด
เฮ้ยมันมาคนเดียวนะเราลุมมันได้นะทุกคน
เป็นอะไรกับ
ลุมได้แต่ว่าเรา
เป็นอะไรกับก
เออู
เอามันมาคนเดียวเหรอ
ไม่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 เน็กมันไม่มาคนเดียวมันไม่มาคนเดียวเพื่อนมันมาแล้ว
ใช่
หลบก่อนรอ
โอ้โหไอ้แค่
เพื่อน
ตีก่อน
ตัวเดียวกันเลยกดอัตตีอีกตัวนึง
มันมาแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ย
อันตีเอ้ยตีมันหายแล้ว
เฮ้ยตุ มีมาอีกคนไอ้เหี้ยธนูโอ้ยคนละตี้ด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย ที่นี่พื้นที่กู
เออ
อืม
หนีคาแม่งแปลงร่างอาขาร่างแปลงแม่ง
เออ
เออเออเออ
ตาย
โอ้
มาช่วยแล้ว
เอาไปเออ
โอ้โหว่ะ
มันวิ่งหนีไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วเพื่อนมันตายมันหนีแล้วอ๋อ
โอ้โห
ว่ะ
โอ้โห
ยังไม่ถึง
บอดโดนคอมโบ
โอ้ย โอ้ย
ว่ะ เออ
อืม
เออ
เออ
ตายซะมึงไอ้สัตว์
โอเค อยู่กับไอปอนอยู่กับไอปอนตัวหนึ่ง ปอน
เกาะหมดไอ้คลิปแป๊บนึงเกมมาแล้วไปแล้ว
โอ้ย
อืม
มันคอมโบโนร่างทองใส่ปอน
ไปไหนแล้ววะ
มันไม่ให้ชุบมันไม่ให้ชุบ
นู่นนู่นนู่น เออ
เหี้ยดูศพตรงนี้สิ
ตื่นตอนตื่นไอ้เหี้ยตรงนี้ไม่มีแต่ศพไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย สุสานดาบอ่ะเอมิยะเหรอ
<laughs> ทางนั้นน่ะเป็นนรกนะ
Sharp as a wolf's teeth.
ไอ้ยังคิดจะไปอีกเหรอ
ไว้ <laughs>
ไอ้เหี้ย
ขอร้อง
โอ
เฮ้ย้มาแล้ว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 
ย
โอ้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งยิงปืน
อยู่ไหน ไปเลยเอาแม่ง
ไอ้สัตว์ กูขอไอ้นี่ ขอรับอาวุธครับ
อืม อืมอืม อืม อืม เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยอะไรได้คิกกูเป็นหมัน โอ้อะกูตาย
หนีทำ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนศพอยู่ไหนโอเคเดี๋ยวชุบก่อน
อยู่ตัวขิด
ฝากตัวอีกยืน
ว่ะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
100 thanks.
อุ้ย
มาแล้ว
ว่ะว่ะ
อยู่ไหน
เหี้ย
อืม
จี้อิงเหรอไอ้ซ่าจี้อิงเหรอ
เออ
ไม่
แม่งเอ้
Energy courses through my veins once more.
ย
เหนื่อย
เออเอาผงมาไอ้สัตว์เอาผงมาให้หมดไอ้เหี้ย
มาอีกวะไอ้เหี้ยมาอีกหรือวะ
มีเหี้ยอะไรเอามาให้หมดเลย
The shadow thickens.
เออ กว่าจะได้ออกได้ยังวงบีบแล้วเนี่
ครับ
ยแม่งไม่ได้ไปไหนเลย
It cannot be done.
โอ้โห
เราสู้ตั้งแต่ตี้มันมี48อ่ะจนเหลือ24
My armor stands as strong as my ancestors.
ครึ่งเดียวเอง
ไอ้เหี้ยแม่งมาสามตี้
ครึ่งแมปต้องอยู่กับเราแล้วอ่ะ
ตอนแรกมาตีหนึ่ง วิ่งวิ่งไปสักพักแม่งแบบไปคิดใครยิงธนูใส่กูวะไปแม่งมีอยู่สามตัวถือธนูเดินเรียงแบบบอยแบนด์นี่ ไอ้นี่บอกตีเดียวกันตีเดียวกันตีเดียวกันเหี้ยอะไรสามตัว
กูจะไปรู้เหรอก็มันมีตี้หนึ่งไล่กู
ไอ้เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
ไปอ่ะ
มาอีกแล้ว
ไหนอะ
โอ้ยเหี้ยเหนื่อยเหรอนั่นน่ะ
อยู่ตรงปอนอยู่ตรงปอนอีกตี้หนึ่ง
เออโอ้โอ้ พายุทะเลทราย
โอ้
โดนอันติปอนไป3คนน้องๆ
การปั่น
เอ้ยเอาด้วย
ตายให้หมดเข้าวงเถอะเรา
เออ
อีกโดนระเบิดจิ้งจอกตายไปซะ
ไปแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยเต็มนึงตัวติดพิษติดวงด้วยไอ้เหี้ย
Like a cub again.
อย่าดูลาดดาวให้นะว่ามาอีกไหม
โอ้ โอ้
โอ้
โล่ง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  ไม่มีอะไรเลยเงียบ สงบ
ไอ้นึกมียาปะเนี่ย
Fortify my hide, my fur, my metal.
มีแต่ต้องใช้เวลาเพื่อน
โอเคโอเค
โอ้ ท้อแท้กับชีวิตจัด
นี่แม่ง
ขอตอบอาวุธสักหน่อยนะ เหลาดาบเหลาดาบ
Much better.
วงมาถึงตูดมึงแล้วนะ
เออมันก็ต้องซ่อมเลยเดี๋ยวเจอข้างหน้ากูไปไม่เป็นเลยนะ กูเข้าใจความหมายของนักรบแล้ววะสู้จนตัวตาย
ตายจริงๆ
โอ้
ไอ้เนี่ยแม่งเอ้ย
เออ
เว้ยข้างหน้ามีเว้ย
เออกดเอากดเอา
โอ้ยไม่ทัน
อะไรลูก
ขอทำไมกูกดเก็บไม่ได้วะ
โอ้โอ้
เอ้า
ว้ายว้าย โอ้ไม่โดน เหี้ยแล้ว
มึงตายตรงนี้เลยมึงไม่ต้องเข้าวงหรอก <laughs>
เราด้วย
โอ้โหแล้วดูข้างหน้าดิเซ็กก็กระโดดหยองๆเป็นจิงโจ้เลยเหี้ย
โอ้
โอ้โอ้โอ้ไอ้ต้นไม้
ไม่ได้
ไม่นะเด็ก
แม่งเอ้ยเส้นวง <laughs> เส้นเขตแดน
เอื้อ โดนอะไรตาย
ไปนะเว้ย เว้ย
ว้า
ไ
เว้ย
มันยังเหลืออีก4ตัวนะ ยังเหลืออีก4 ตัว
วิ่ง ไปแล้วอ้าอย่าอยู่กับกู
เว้ยเงิน13,000ไหวอยู่เพื่อน แอก
ชุบได้นะ13,000อ่ะ
อ๋อ
มันรู้ศพแล้วมันรู้ศพแล้วมันกินยาแล้ว
ตายแล้วกว่าแต่กูจะตายแล้ว
อ้า
เรามาได้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ว้า โอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยนิดเดียวเอง
เกม จี
เรามาได้ไกลละ เราติด top แล้ว
ท้อแท้
top 10อ่ะ
ท้อแท้กับชีวิต
ทำไม
ทำไมกู
ทำไมต้องเหลือกูคนสุดท้าย
<laughs>